สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่ลูกตาลเอง ในวันนี้พี่ลูกตาลจะพาน้องๆมาดูผลการทดลองเปรียบเทียบเลนส์นูนสามเลนส์ที่มีระยะโฟกัสที่แตกต่างกัน เลนส์จะมีความอ้วนที่ไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเลนส์อ้วนเลนส์ผอมให้ผลของการรวมแสงที่แตกต่างกันยังไงบ้าง ในเริ่มแรกอ่าพี่เอาเลนส์นูนอันนึงมาวาง ก็จะเกิดการรวมแสงอ่าไปที่จุดโฟกัส จุดหนึ่งมีระยะโฟกัสก็คือประมาณตรงนี้ คราวนี้พี่เปลี่ยนเลนส์อันใหม่ เอาเลนส์นูนอีกแต่อ้วนขึ้นอ่าอ้วนขึ้น น้องๆเห็นว่าเป็นยังไง แสงเกิดการรวมแสงอีกแล้ว แต่มาที่ระยะประมาณหกเซนนะจุดโฟกัสย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่งหกเซนติเมตรระยะโฟกัสเป็นหกเซนเสร็จแล้วเปลี่ยนอีกเอาแบบอ้วนสุดๆแน่อ้วนสุดๆนะชัดเจนระยะโฟกัสตอนนี้ลดลงเหลือประมาณห้าเซนติเมตรอีกแล้ว น้องๆจะเห็นว่า เมื่อเราใช้เลนส์นูนที่มีความอ้วนความผอมไม่เท่ากัน ความอ้วนผอมของเลนส์นี้ก็จะส่งผลถึงระยะโฟกัสของเลนส์เพราะอะไร เพราะว่าระยะโฟกัสหาได้จากรัศมีความโค้งของเลนส์หารครึ่ง ถ้าอันไหนมันโค้งๆมากๆรัศมีมันก็จะน้อยถูกไหม พอหารครึ่งระยะโฟกัสมันก็จะน้อยเมื่อเทียบกับอันที่ป้านๆมากกว่ารัศมีก็จะเยอะโฟกัสก็จะเยอะกว่า ใครชอบคลิปการทดลองดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดจอเคาะจุยให้พี่ลูกตาลด้วยนะคะ